มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
หน่อไม้วัยรุ่นตัดอุ่นๆจากกอข้างสะผักกะแยงนากับย่านางทั้งปลาแดกนัวเขาเบื่อลงเติมพร้อมเห็ดขอนแล้วคนในทั่ว แกงจะกลัวเถียงนาโคกปลากุ้ง ตำบักกุ้งใส่ปูดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นควงปิ้งปลาดุกปิ้งกบลงพุงแต่งใส่ผ้าเข้าพี่น้องเฮาพร้อม